สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัท ที ที เอฟ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ผู้จัดงานสถาปนิก ห้าสิบเจ็ด ร่วมแถลงความพร้อมในการจัดงานสถาปนิก ห้าสิบเจ็ด งานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ภายใต้แนวคิด สิบแปด แปดสิบ โดยมีคุณสรวิทย์ ณ นคร กรรมการบริหารสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานจัดงาน คุณวิรัต ปันพันกุล กรรมการบริหารสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์และคุณชาตรีมันคา กรรมการผู้จัดการบริษัท ที ที เอฟ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ร่วมกล่าวถึงความคืบหน้าในการจัดงานปีนี้ รวมถึงกิจกรรมไฮไลท์ต่างๆ
งานสถาปนิกก็ก็เลยมีวัตถุประสงค์หลักๆ ก็คืออาจจะมองได้สองอย่างคือเรื่องของการแสดงสินค้าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับแล้วก็การให้ความรู้
ค่ะ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถาปนิกนะฮะว่าว่าสถาปนิกทำอะไรหรือแม้กระทั่งตัวสถาปนิกเองเนี่ยก็จะได้มางานนี้แล้วก็จะได้อัปเดตความรู้ทางวิชาชีพวิชาการแล้วก็ได้เห็นวัสดุอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่งานสถาปนิกเนี่ยแตกต่างกว่างานแสดงสินค้าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วๆไปเพราะจะจะมีส่วนของนิทรรศการและกิจกรรมที่ว่าด้วยแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือส่วนของนิทรรศการนะครับกิจกรรมต่างๆที่ทางสมาคมสถาปนิกสยามจัด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีความพร้อมทุกอย่างก็กำลังเตรียมงานนะฮะ
ค่ะ
มีนิทรรศการ หลายๆหัวข้อนะครับมีการบรรยายหลายๆเรื่องนะครับ
อือฮึ
รวมๆแล้วประมาณห้าสิบรายการ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังจัดให้มีพื้นที่กรีนโซน หรือลานนวัตกรรมประหยัดพลังงาน โดยเป็นการโชว์นวัตกรรมประหยัดพลังงานเพื่อการก่อสร้างและที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะ
สิ่งที่จะนำเสนอในงานสถาปนิก ห้าสิบเจ็ด ในปีนี้ก็คือเป็นโซนใหม่ที่เรากำหนดขึ้นมาคือโซนกรีน
ค่ะ
นะครับโซนกรีนนี้จะนำเสนอ นวัตกรรมทางด้านผลิตภัณฑ์ที่เป็นการประหยัดพลังงาน
อ๋อ
และรักษาสภาพแวดล้อม
ดีค่ะ
นะครับ อันนี้เราจะให้ทั้งความรู้และตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นใหม่ๆ
ค่ะ อือฮึ
นะซึ่ง น่าจะนำไปใช้นะเพื่อช่วยรักษาโลกของเราครับ
ค่ะ
ภายในงานยังได้มีการเปิดตัวนวัตกรรมจากผู้แสดงสินค้า อาทิ วัสดุตกแต่งเลียนแบบธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม Eco-Friendly เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าภายในบ้าน หรือฉนวนกันความร้อนรีไซเคิลจากขวดพลาสติก เป็นต้น คุณผู้ชมสามารถสัมผัสความยิ่งใหญ่ของงานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม และนวัตกรรมวัสดุก่อสร้างออกแบบตกแต่งมากมายได้ในงานสถาปนิก ห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคมนี้ ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี